สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ข้าวน้องน้ำข้าวคั่ว ฝนก็กำลังสิมาเสียงหึมหึมอยู่พี่น้องเอ้ย
ไง
โย่คือมันร้อนแท้นี่ ประตูนี่ก็ ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ตำหุ่งแล้วก็ปิ้งปลา ปลาตึกมามันนี่แหละอ้าวคือตัวเดียวบ่
สามปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยตึกมาแต่หนองหั้นแหละ
น้ำใส่ที่เลยหา
ปลาปลาปลา ปลาปลาปลา ปิ้งปลาฮ้อนๆตำหุ่ง
พี่น้องเอ้ย
แซ่บ
จากหนองอีกปลาก็
มา ตำหุ่ง
ตำบักหุ่งแซ่บๆอยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆอยู่เถียงนา
ไอ้เนี่ยนะอันมุ่งอันนี้ละ มันบ่แห้งปานใด
นี่พี่น้องเอ้ย ยัง
ยังสิเฮ็ดต่ออยู่
ยังสิต่ออยู่พี่น้องยังสิต่อให้มัน ออกไปซะ สิซื้อไม้มาอีกหนึ่ง
เออคันฝนตกก็เจ้าก็ต่อมาแล้ว
กินเขาก่อนจะกิน
เส้นหนึ่ง
บริพิษบ่ เออกินไปลูก เนี่ย ไม่บ่ไปของมัน ก็หอยทางอื่น หายลงหันสำนวนสนึงหัน ต้องจะค้างไปดอก
เอาออกกันเลย
คือสิเผ็ดสมควรซิมหีบ
บ่นะบ่ได้ ลายปานใดดอก ใส่ในได้กะปินะ
ฝนก็คือสิบ่สาดใส่เตาดอกบ่นะ
เออบ้าน มาต่อออกไปอีกแห้งแล้วบ่สาดเลยละ มันยังยังต่อยังยานสาด
ลงไปพี่น้องเอ้ย อืม
ยังไปบ่
มาพี่น้องมา
มา อ่ะ
แซ่บๆนำกัน
ลงอีกเลยโอ้ หาน้ำคนเดียวกู โอ้ยเห็ดแล้วบีบใช่ลูกบีบใช่ บีบเกียนห้องใช่ลูกเกียนห้องใช่
โอ้ทั้งกินเหยียบทั้งกินยัง มา
พัก พักอนางเลย
สบายดีเด้อพี่น้อง
จะไปดีพี่น้อง
มา
เด้อกันพ้นปอกแปกแล่นๆเลยเด้อ
เก่งเก่งเก่ง
เห็นไหมใส่
ถ้าผู้ที่นอนนอนยังบ่ทันนั้นหากันมาตาย
อ่ะ กินห่วยเห็ดลูก
อืม อืม
กินขยะเนี่ยก็กินตำหูปุ่น
ปลานี่มีกลางลายเนี่ย ไอ้บอกผมดูกลางนะผม
อืม
ผมดู
เยี่ยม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 เบิ่งแม่ฮะเบิ่งหายลูก
แกนมันเลย อืมหืมหืม
เงียบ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 
เบิ้งเบิ้ง
กำลัง
อย่ามาหรอก
จะทำ
กลางเด้อ
นะจ๊ะ
ให้หนุ่มดังเด้อ บอกเทวดาเทิงบน
เบิ้งเบิ้งเบิ้งทำนะ
มาลูก
เห็ดตกกะ
นั่งให้แม่มา
เห็นอยู่บ่มีดอกฟังอะไร
อย่าพาตกเด้อตายเนี่ย
นางน้ำอีเมไปนางน้ำอีเมเด้อนางน้ำอีเม
กินข้าวแล้วจึงตก
เออ ช่างไว้ไหมน้องเนย
อย่ามาหรอกนะจ๊ะ
ปลาเนี่ยเขาเจ้าเห็ดกินดิบจำหรือว่ากิน
สบายดีพี่น้องเบิร์สุขุสุคนทุจ้าปะลุงทุจ้าปะลุงทุจ้ารอรอ
น้ำใช่ไหม
เฮ็ดให้แม่ เฮ็ดจังไดให้แม่สอนบ่ อ่ะเฮ็ดเองทุกก้มหัวลงนะ สวัสดีครับก้มหัวลง อ่ะก้มหัวนั่นน่ะบอก
อืมอืม
นี่ฮันนี่สบายดีนะนี่
น่าได้ได้สอนดีได้นะ
เห็ดเด้อ เห็ดเด้อ
เฮ็ดได้ไหม
ไปเบิ่งไหนวะไปเบิ่งไหนวะ
คืนนะ
เกิน
เขาจะยิ้ม
กินข้าวบ่ เพิ่นน่ะกินแล้วแล้วปะลุงเอ้ย
ปอดลง
พอเฮียป้อนให้เพิ่นนะ
มันจะมาวน
เพียงแม่บ่
จะกินไร
ยำยำบ่ยำยำบ่
ยังไงก็ไม่ได้พวกงาม
อืม
น้องหวยหน้าเพิ่น
โอ
อืมอยู่ห้องกับพวก
้
อยากกินนมเหมือนเนาะ
อืมโอเค
ลง
มอนไปไปมอน
ก้นมันลงแล้วทาง
เอามันเหาะนะ
อืม เขาขอน้อง
เอามอนไปนอนกินกับมอนเด้ออืม
บนคุณ
เปิดแบบ
นอนกินกับมอนเด้อลูกเด้อ
มันเป็นข้าวข้าว นี่สิอมอนมากินในนี่
เออมาใหม่ก่อนมาโอ้โห
ค่ะ
เอ็ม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 บอกแม่เพิ่นเอ็มเอ็มเพิ่นว่า โอ้ย
บางหน้าพี่
คนนี้ยังจะความแท้
บางหน้าอยู่ใช่ไหมบางหน้าที่ไปซื้อหมากแล้วที่ไปซื้อหมากละมุดนะเด็ก
อืม
หมากละมุดนะใหญ่ ใหญ่
อืม
ทำพี่
มีสลิงนะ
เนี่ย
อืมหอมแต่ว่างามหน่อย
บางหน้านะใหญ่ใหญ่เนี่ยคือหมากนี่ก็คือหมากนี่แหละ
ทำไง
โอ้โหบ่
เออคือหมากสมโอนี่เด้
มันหน่วยใหญ่บ่
มันบอกเลยหน่อยทำนี่แหละ
อันนี้ลาบปลา ทั้งบ้านน้องหลีเอามาให้
เอาของกำลังขึ้นแล้วอยู่เนาะ
อืมมันตก
เราเคยกินแซ่บนะ
จะเห็ดเนี่ย
ก็เคยขี่มานั่นเนี่ย เอาคมๆ
อืม
อะไรเห็น
เอาของดังเด้อคนเลย
เขาเจ้า
ข้าวข้าวโต๊ะเยอะ
อืม
บอกแตกแลนรถ
กินข้าวแล้วจึงโต๊ะ
แรง
ยังกินอยู่เลย
แรงจังคนคุณเทตะกะเนี่ยนะ
ไปเล่นน้ำยาคู่บดไปดอกฝึกมาดอก
มาหอดแล้ว
โอ้โห
ยาคูเป็นอะไร
ลูกเขาเรียก
ยาคูเป็นกระใจดีนะ
อืม เลยไปขนมขนมพุกมาให้
อืม
ต้มขนม
เออ มาห้ามกับบริยายาคู เออมายังบริยา
มีเฝ้าห้องแห้งเทวดาเอ้ย ให้ลูกกินข้าวแล้วซะก่อน
คิดว่าตกอยู่ดอกเบิ่ง
ยามันมันยังดอก หืม
คิดว่าตกอยู่ดอกฝน
อืมใช้เอากามันก็ร้อนๆหนาวๆอยู่ ยังโยกอยู่
เขาว่าหรือบ่
แม่น
อืมเครื่องขาดสนั่น
อืม
ถ้าป่านนี้มียังมีคนขาด
บ่ฮ้อนบ่หนาวก็ตุบๆต่อมอยู่แล้ว
อืม
ว่า
เขาว่าหรือบ่จ๊ะ
ย่านฝนตกเด้
แต่ว่าบ่ได้ขาดนะ
กามันสิโฮมกันได้ตุ่มๆต่อมๆกัน ย่านนั้น เม็ดเขามันกองกัน
อ่าขน้ำไว้สิบ่โฮมมันได
ได้มาโฮมกัน อืม
คณะวันน้ำมันมีแหละบ่เป็นหยัง
มันตกไปเทิงเนาะ
อืมตกมันก็
ถึงเนาะ
แต่ถ้าแม่นเขาพูดอยู่นะครับบ่ต้องห่วง
โอมบ่
เพิ่นเดินเพิ่นเดินมาแล้ว
อืม ถ้าพอไปต้มเลย กองกันเอาเหยาะเลย
มันก็หวานที่จมๆอยู่จักหน้อยแบบนั้นนะ
เอาไปว่าจะห้ามแกล้งไปหายบ่
รวมเปื่อยแล้วก็สิซื้อผ้าตั้งน้อยมาเฮ็ดหลังคาให้พ่อ เตียงหน่อย เอาเขาก้า
อืม
แม่
เด็ดมอง
ซองเฮ็ดทีรัดคือจะพาดจึดไปฮะ
แบบมองเต่าปีนั่นน่ะ
อืม
แบบน้ำมึงกับมึงเห็ดตุกแม่เด้
อืม
เฮาก็แบบถ้าเห็ดถ้า ถ้าเห็ดก็ทำหน่อยไปอ่ะ เห็ดอะไร อะไรวะ
เดี๋ยวอ่อนๆจะมาห้ามเปิดน้ำ ไปรู้จะไปเห็นน้ำคุณตัวมันมาแล้ว
มันมีกระดับแก้มเลยไง
โง่ เบิ้ง เอาหมอก็ได้ไปต่อดูคู่วักแล้วเนาะฮะทำก็ต้องไปเบิ่งเนาะ
อะไรบ่
บ่เฮิงดอก มันขายแล้วเนาะไปออกลูก
อย่างแต่คนหู
แค่จะใช้หุ่นก่อน
นั้น
อืม
ป้าน่ะกลางไร
ตกกะสองทิศก็เริ่มใช้หุ่นแล้ว
กลางมาไล่กลางมาไล่
อื
นี่แคบๆนี่มันมีคนเอา
ตั้งลูกตั้ง โอ้จนเขาก็มาเลย
คำหนึ่ง อาสะอันนี้นี่ยา
ของเฮาน่ะบ่ให้เข้าขาวดอก อันสองให้น่ะบ่ให้เข้าขาว
อันนี้อันบ่มีหยังนี่
มีลูกเสือไปจากนอกเนี่ย
มีแต่เขาว่ากบเฮาในน้องเฮานี่เด้ เนาะ เรือมันขายให้น้องบ่
เรา ยังไม่ไปยังไม่ไป หลุม ยังไม่ไป
ใช่อยู่ด้วยค่ะ
ยังไม่ไป
ใช่หน้าไป
ใครเริ่มใครหน้าใครน้ำตื้นพูด
อย่ายันกระตุก
ข้างหน้าเขาจะระบอกแล้วให้แค่หกซี่แต่ป๊อครบอ่ะ
คือพวกเนาะ
อืม
ก็เสียดาย
เจ้าห้องสนั่น
ตักแป้นลูกเอาเลยตักมาเมื่อวานหรือเมื่อคืน
อืมเอออย่า เพชรเพชร
ยายอยู่ที่ผัก
อย่ามัน
อืมเอาใส่ผัก
กบคนปะโลหัวขึ้นมาบ่
มันมีครบอ่ะ
ปลา
อืม
อืม อืม
มาหาแม่มาหาแม่หาแม่
นางอยู่ในนี่แล้ว
กินอือทั้งสามตัว
นี่นะปลาอึ่ง
ปล่อยให้มันละ
เจ้า
ไม่เศร้าเลย
หึ
อืม
อึ่งไหมอึ่งในหม้อนะ
ไป อืม ปล่อยปล่อยกระซีโต้ลงไปทางไหน
ลูกน้อง
แม่นบ่
อันนั้นแผ่
กินบ่
วางแรกยังเห็นยังยังบ่เอา ปล่อยว่าหัน
อันเป็นไรปีกป่าบ่
ไม่มันคือบ่ห้องใช่ไหม
จับ
ลงหัวไปเลยแล้วเหรอ
เออ
ต้องใส่หวย
เจ้าว่าโต้ที่ห้องเนี่ยสวนพักอย่างนี้จ้ะ
จังหวะหึนั่นหาแล้วกบนะอึ่งนะ
อืม
เห็นบ่ เห็นอยู่
ไว้สวนพักอยู่นี่นะ ยังหลังหนอง
อ่ะ
เมื่อน่ะอือกลางอือกลาง
ง่ายไปเจ้า
อือใหม่นะว่า
อืม
เออ
มันก็ง่ายไปเป็นสิ
พี่กายพี่กายนี่ก็ช่องตู้บ่
เอ้ยกินด้วย อืมนะ
ข้าวมันนี่ก็ข้าวกลางหมดร้ายก็พอกิน มันตัวที่ใหญ่ไว้มันหมักกินดินบานมันอยู่ที่อยู่แต่ขอบแคมน้อง
เขาปล่อยปลาอย่างว่ามัวมัน
ปกติไป
จีน
จีนแล้วก็
ปลาตะเพียน
ตะเพียน
นั่นแหละ
อืม
คนหนาวจะไปซื้อปลาลูกปลาไปมือ
ที่ใช่
เขามีลูกกุ้งอ่ะลูกกุ้งมาให้มันแล้ว
ก็จะมีเงิน ต้นไม้นี่ก็เบิดสุดท้ายแล้วคิดว่า
มันก็ไปซื้อ
ก็ไปใส่หรอ
โอ้โอ้เป่า อ่า
เออเป่าเอง
เอ้ย เจ็บอีกแล้ว หาย
ต้นมะพร้าวก็จะเอาต้นน้อยดอกบ่เอาต้นใหญ่ดอกมันแพงกับต้นใหญ่ต้นละสี่ร้อย
ได้กินไว้อยู่
จะหน่อยได้เลย
เออมันก็ใหญ่แล้วมันก็บ่เฮิงมันก็ได้กินได้สองสาม
แล้วก็คนหนาคือตายค่ะ
ตายต้นเดียวแล้วมันไกลน้ำ
อืม
มันจะพดบ่
ก็ถึงดวงเจาะ
เสียงเนาะอันนี้เสียง
ทุกคนกันเนาะ
ปัง
ต้นพร้าวที่ทางขึ้นมันสมบูรณ์เด้
ยัง
เป็นหมากว่าอะไรนะ
บ่
โดย ห้องแต่แม่เป็นนะ
ป้าตัวทางหัวขยองเนาะ
ห้องเอื้อยดู
แม่นบ่กเผา ข้าวน้ำ
ห้องพ่อดู ห้องพ่อดู
ห้องพ่อเนี่ย
อืม
พ่อ อืม แม่ ชัดแต่
แม่ แม่อยู่
อ่าฮะฉีดนี่ นี่หน่อย
ห้องคอบ่คอยเป็น
ฉีดนี่
เอาคิดดูจ้ะ
จอกเนื้อซ่า
มีแต่กะ
จอกอีก จอกนังเนย พุ่นจอกเงินไทยพุ่นป้าพุ่น ไม่บอกหอยอยู่นั่นอยู่
ว่าหาเบิ่งดีอยู่มีแต่กลางป้อ
กะเพราไทยเรื่องไฮเซิง แข้งไว้อืมพักขะแยง
พุ่นจอกหอยอยู่พุ่น
น้ำลัง ใช้น้ำลังถูกแล้ว
เพื่อพักขะแยงเขาอื่นใหญ่ ถ้าพักขะแยงเราไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว แถวเขตแถวนี้น้ำพักขะแยงเต็มหมดเลย นั่นแม่
หน้าเขาเจ้าคนนี้เกิด
แต่ถึงลงไปแม่ต้องแค้น
ไร
แม่หมด
มา
จะกินไปสอด
โอ้แม่แต่แถวนี้ ลุงคุณก็มีนะใหญ่เนี่ย
อืมบุญ
ที่พี่น้อง
ก็เริ่มพักขะแยง แกงใส่เห็ดกระแซบ
แม่
โดยลูกโดย
ยุกินผักแกงตำหงนิดหน่อย
เราก็คลิปหนาปะลุงสบายดี